จ้า ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ก็สิมาปล่อยคลิปแนวทางให้คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 7 เดือนกันยาเนาะจ้า ก็สิมาบอกแนวทาง เมื่อวานก็มาเข้าเฉพาะกิจเนาะจ้า 82 แล้วก็มาเข้า 61 จ้ะ ตัวนี้ก็บางมื้อก็บ่เข้า บางมื้อก็เข้า แต่ว่าสิให้มันเข้าซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะ การเฮ็ดเลขหรือมันก็ต้องมีการหลุดการบ่ถืกแน่ เพราะว่าสิให้ย่าปล่อยให้มันเข้าซุมื้อ ให้มันได้ซุมื้อก็เป็นไปบ่ได้ เพื่อสิได้ตัวดีมาให้เอฟซีได้ซื้อได้จับได้สอยก็มันก็ลำบากพอสมควรนะจ๊ะ ย่าก็บ่เก่ง ย่าก็บ่แม่นคนเก่ง เก่งเลขเก่งหยัง แล้วแต่บุญ บุญมีเฮาก็ได้ ถ้าเฮาบ่มีบุญเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะ อันนี้มันอยู่กับบุญ บุญเท่านั้นที่จะอยู่ได้ บุญเท่านั้นที่จะบำรุงชีพ การต่อสู้ บำรุงชีพให้อยู่ได้ด้วยบำรุงคงกระพัน ก็เพราะว่าบุญบารมีตาเฮาได้เฮ็ดได้ทำได้สร้าง หลายๆ คนที่ว่าบางเทื่อเขาก็คอมเมนต์มาว่าให้เลขบ่ถืกจั่งซี้จั่งซั้น ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ย่าก็บ่แม่นสิฮู้จัก คันว่าย่าฮู้จัก ฮู้จักว่าเลขมันจะออกตัวใด ย่าก็คงสิบ่ให้เอฟซีลูกๆ หลานๆ บ่ให้จนดอก ให้รวยเบิดทุกคน ให้รวยทั่วประเทศเนาะจ้ะ อันนี้มันแล้วแต่บุญเด้อจ้ะเด้อ เอา มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้เบิ่งคือเก่าน่ะค่ะ ก็บ่อยากเว้าหยังหลาย ก็ขอให้มีสติการเล่นเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเล่นแบบว่าอยากได้หลาย บางเทื่อมันพลาดพลั้งมา มันก็เจ็บจ้ะ เอา มื้อนี้ย่าก็สิมาให้เบิ่งเลขฮานอยอย่างเดียวมื้อนี้ มื้อนี้ย่าฟันธงไปที่ 160 แล้วก็ 716 ด้วยจ้ะ แล้วก็ตัดสองโตให้ ตัวเด่นก็มีอยู่ 6 โอ้ย 71 70 แล้วก็ 64 เนาะจ้ะ แล้วก็ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 44 แล้วก็อีหยังนี่ 99 เพราะว่ามาถ่ายทำอยู่กลางแดดมันก็บ่ค่อยชัดเจนปานใด ก็ 16 นะจ๊ะ บัดนี้ตัวรองตัวกัน แต่ว่าย่าก็อย่าลืมซื้ออัน 75 เด้อ 75 บางเทื่อมันจะมาตัวกลับตัวเมื่อวาน ย่าจุดธูปเทียนได้ก็คือมองเห็นที่ตำหนักเจ้าของก็คือ 75 มาตัวเก่า ก็ให้เอฟซีพิจารณาในการ ในรับฟังการชมเนาะ เพราะว่าย่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขมันจะมาตัวใด แต่ที่แน่ๆ ก็คือเฮามักเฮาชอบ ก็ขอให้ทุกคนให้โชคให้หมาน ขอให้ร่ำรวยทุกคนที่ว่าได้ติดตามคลิปของย่ามาตลอด เอา ถ้าจดบ่ทันก็ขอให้แคปหน้าจอไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าให้โชคให้หมาน สวัสดีค่ะ